ชาวเน็ตเกาหลีอวยจริงไม่จกตา แถมลงข่าวบอกนายกตู่ยังต้องชมลิซ่า ล่าสุดนะครับสื่ออย่างเกาหลีวิกิทีเนี่ยรายงานกระแสความคลั่งไคล้ของลิซ่าแบ็คพิงค์ของแฟนๆชาวไทย ที่กลายเป็นปรากฏการณ์ระดับชาติ Impact ไปทุกวงการเลยทีเดียว แม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีนะครับอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยังเอ่ยปากชื่นชมถึงการที่ เอ็ม วี ของลิซ่าสอดแทรกศิลปะวัฒนธรรมไทยไปเผยแพร่สู่สายตาคนทั้งโลกนะครับส่วนทางด้านเว็บไซต์ Netizen Buzz เว็บแปลความคิดเห็นของชาวเน็ตเกาหลีนะครับได้รวบรวมความรู้สึกของเหล่าชาวเน็ตเกาหลีต่อปฏิกิริยาของชาวไทยทั้งประเทศที่มีต่อลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับมาเผยแพร่ ซึ่งชาวเน็ตเกาหลีนะครับมองอย่างเข้าใจนะครับและเข้าใจความรู้สึกก็คล้ายๆกับเหตุการณ์ครั้งหนึ่งนะที่โบอานักร้องชื่อดังเนี่ยพาเพลงของเธอเนี่ยไปติดชาร์ตโอริกอนซึ่งเป็นชาร์ตเพลงอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น ที่มีการเปิดตลาดให้กับวงการเคป๊อปนะได้โกอินเตอร์เมื่อหลายปีก่อนนะครับรวมถึงนะภาพที่อีพยองฮุนนะพระเอกซุปตาของเกาหลีเนี่ยเคยร่วมงานแสดงภาพยนตร์ฮอลลีวูดอย่างเรื่อง Terminator นั่นเองนะครับโดยความคิดเห็นของชาวเน็ตเกาหลีนะที่ได้รวบรวมออกมาตามนี้เลยนะครับเขาบอกว่าเนี่ยคนไทยเวลานี้คงเต็มไปด้วยความสุขนะแล้วก็ความคิดเห็นนี้เขาก็บอกว่านึกไม่ออกเลยว่าพ่อแม่ของลิซ่าเนี่ยจะภูมิใจขนาดไหนนะแล้วก็มีคอมเมนต์ถัดมาเนี่ยเขาบอกว่าผลผลิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะรวมถึงเนี่ยชาวเน็ตเกาหลีก็ยังพูดต่อว่านะฉันว่าความรู้สึกนี้น่าจะเทียบเท่ากับการที่เราได้เห็นอีพยองฮุนเนี่ยกลายเป็น Terminator ขนาดที่สวมชุดฮันบกนั่นเองนะแล้วก็คอมเมนต์ถัดมาเขาบอกว่าสวยมากเต้นเก่งมากมารยาทบนเวทีก็น่าทึ่งนะลิซ่าฉันจำได้ว่าพวกเราภูมิใจแค่ไหนเมื่อโบอาเนี่ยขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ตโอริกอนของประเทศญี่ปุ่นฉันก็มั่นใจว่าคนไทยก็ภูมิใจกับลิซ่ามากเช่นกันในตอนนี้เช่นกันโดยคอมเมนต์ถัดมาของชาวเน็ตเกาหลีนะก็พูดถึงประเทศไทยบอกว่าฉันชอบประเทศไทยแล้วก็คอมเมนต์ถัดมาก็บอกว่าความรักที่คนไทยมีต่อประเทศชาติจะทำให้เกาหลีต้องทึ่ง แล้วคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตอนนี้เธอคงเป็นนักร้องของชาติไปแล้วคงไม่มีคนดังคนไหนของประเทศไทยที่ประสบความสำเร็จขนาดนี้มาก่อนจนกระทั่งเธอนะพูดง่ายๆว่าชาวเน็ตเกาหลีนี่ทั้งอวยทั้งชมลิซ่ากันยกใหญ่เลยทีเดียวนะครับงานนี้นะครับชาวเน็ตเกาหลีอวยลิซ่าแบบเต็มๆและเข้าใจความรู้สึกของคนไทยกับความโด่งดังไกลระดับโลกของลิซ่าแบ็คพิงค์ด้วยเช่นกันและครั้งหนึ่งนะครับชาวเน็ตก็เคยมีศิลปินที่เขาภูมิใจในแบบลิซ่าเหมือนกันและแถมยังพูดถึงนายกตู่ด้วยว่าถึงกับเอ่ยปากชมลิซ่าออกสื่อกันทีเดียวถึง เอ็ม วี ที่ลิซ่าสอดแทรกถึงศิลปะวัฒนธรรมไทยเนี่ยไปเผยแพร่สู่สายตาคนทั้งโลกนะครับ